สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆท่านคงเคยได้ยินนะฮะโครงการหนึ่งที่ผุดขึ้นมาโดยที่ มีคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเขามีการประกาศรับบริจาค500 บาท1ล้านคนนะฮะเพื่อเอาทุนก้อนนี้เนี่ย500 ล้านบาทไปทำเป็นวัคซีนนะฮะเพื่อป้องกันโควิด -19 เนี่ยแหละครับ แน่นอนครับว่ามันทำได้จริงหรือเปล่านะฮะแล้ว500 บาทเนี่ยบางทีถามว่ามันมากไหม100 บาทสำหรับคนบางคนมันก็เยอะมากอยู่แล้วแต่อันนี้500 บาทบริจาคไป500 บาทเราจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วประเทศได้อะไรบ้างที่สำคัญล่าสุดนะฮะทัวร์ลงครับดราม่าเกิดนะว่าจริงๆแล้ว เป็นเหมือนกับภาคเอกชนมาขอรับบริจาคแบบนี้ขายได้ขึ้นมาแล้วทำยังไงล่ะเงินจะไปอยู่ที่ไหนก็เข้าเอกชนหมดแล้วประชาชนจะได้อะไร วันนี้นะฮะต้องฟังคำตอบเหล่านี้ด้วยเพราะผมเองก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับผ่านทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.วรัญญู ภูลเจริญครับหรืออาจารย์แป้งอีกท่านหนึ่งครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดร.สุธีลาเตคุณวุฒิหรืออาจารย์ปิ๊บนะฮะจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้ก่อตั้งบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขออนุญาตเมื่อกี้นามสกุลผมอ่านผิดหรือเปล่าฮะ
เตชะคุณวุฒิค่ะขอบคุณค่ะ
เตชะคุณวุฒินะฮะโอเค ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมเตชะคุณวุฒินะฮะอ้าวโอเคอาจารย์แป้งนะครับอาจารย์บิ๊บเราเคยเจอกันมาแล้วนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจอเรื่องของเจ้า
ค่ะ
strip test
ค่ะ
หรือเขาเรียกว่าอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
Rapid Test
rapid test ก็คือเหมือนกับเจาะเลือดแล้วตรวจ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้ผลได้ค่าว่าคุณนะมีภูมิของคุ้มกันโควิดหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการเอาไปประเมินว่าบวกหรือลบ
อ่าค่ะ
อันนั้นก็เป็นประเด็นไหมวันนี้ออกมาใช้หรือยัง
ก็วันนี้ก็ช่วงนี้ก็มีการ request เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้อีกทีมก็กำลังลงไป
ครับ
สมุทรสาคร หลายที่เลยค่ะ ก็เพื่อที่จะเอาไปตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะคะเพื่อที่จะ
ครับ
ช่วยในการที่จะจัดการกับการระบาดของโรครอบนี้ค่ะ
คือแสดงว่าไอ้เจ้า rapid test
ค่ะ
ตอนนี้มันผ่านกระบวนการทุกอย่างหมดแล้ว
ก็ตอนนี้ก็อยู่กับทางอย.ค่ะอย.ก็กำลังประเมินอยู่ค่ะ
แต่ว่าก็คือมีออกมาใช้แล้ว
ใช่ค่ะ ก็อันนี้เราก็อยู่ภายใต้โครงการวิจัยก็คือเราก็ประเมินเพื่อที่ว่าจะดูว่ามันเราเป็นระบบการคัดกรองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็การใช้ครั้งนี้ก็ยังอยู่ภายใต้โครงการวิจัย
ครับซึ่งผมเองก็เคยไปตรวจอันนี้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอ้าวโอเคมาถึงเรื่องราวของวัคซีนนะฮะคืออะไรครับทำให้อาจารย์ทั้งสองท่านถึงคิดอยากจะทำวัคซีน รักษาไอ้เจ้าโควิด-19 เอาโทษนะฮะป้องกันโควิด -19 ขึ้นมา
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าตัวเองอะค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีน
ครับ
มา กว่า 15 ปีแล้วนะคะเราไม่ได้เริ่มมาทำโควิดวัคซีน
อืม
ไม่ใช่นะคะ เราตัวเองอะค่ะศึกษาทางด้านการผลิตวัคซีนโดยใช้พืชเป็นแหล่งผลิต
ครับ
นะคะซึ่งที่ประเทศอื่นๆอย่างเช่นอเมริกาเยอรมันเนี่ยก็มีการใช้อยู่แล้วนะคะจริงๆการใช้ครั้งแรกเนี่ยที่เอามาใช้ในคนเนี่ยเป็นตัวยาสำหรับรักษาโรค
อืม
อีโบลา
ครับ
นะคะเขาก็มีการใช้ผลิตโปรตีนนะคะยาพวกนี้เป็นยากลุ่มแอนติบอดีก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งแล้วก็ผลิตโดยใช้พืชเป็นแหล่งผลิตนะคะ
ครับ
ปกติยาชีววัตถุหรือยาพวกโปรตีนกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นยาที่จะต้องใช้เซลล์สิ่งมีชีวิตในการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเซลล์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเซลล์แบคทีเรียนะคะเราเนี่ยสนใจในการใช้พืชเซลล์พืชโดยการใช้พืชทั้งต้นเลยเป็นโรงงานให้เรานะคะแต่เราใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการส่งถ่ายยีนที่เราต้องการเข้าไปในพืชนะคะแล้วเราให้พืชผลิตโปรตีนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สกัดเอาเฉพาะโปรตีนตัวนี้ค่ะไม่ได้เอาโปรตีนอื่นๆของพืชออกมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเวลาเราต้องการจะผลิตวัคซีนสำหรับโรคอะไรก็ตามนะคะไวรัสตัวไหนเนี่ยเราก็จะต้องศึกษาโครงสร้างของไวรัสก่อนพอเรารู้แล้วว่าโครงสร้างแบบนี้ตรงส่วนไหนที่จะเป็นส่วนที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อะค่ะเราก็ออกแบบเฉพาะส่วนนั้นแหละแล้วก็มาให้พืชเนี่ยผลิตนะคะแล้วเราก็เอามาทดสอบค่ะ
อือหือ ครับ อืม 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 ผมขออนุญาตทำความเข้าใจนิดนึงที่อาจารย์บอกมาเมื่อสักครู่นี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์ไปเอาไอ้เจ้าไวรัสโควิดเนี่ยแหละถูกไหมฮะเป็นโปรตีนของมัน
ค่ะ
ออกมาเสร็จปุ๊บฉีดเข้าไปในต้นไม้
เราเอาจีโนมนะคะชิ้นส่วนพันธุกรรมที่สามารถออกแบบใส่เข้าไปในต้นไม้แล้วจะทำให้ผลิตเป็นโปรตีนได้
อ่ะ เอาง่ายๆเอาอะไรก็ได้อะเรียกว่ามันคือส่วนหนึ่งของโควิดแล้วแหละ
เอาไป
ร
ร
หัสพันธุกรรมมา
รหัส
หัสพันธุกรรมของโควิดนะฮะออกมาเสร็จปุ๊บฉีดเข้าไปในต้นไม้
ใส่
ค่ะ
ต้นอะไรฮะ
เป็นพืชกลุ่มยาสูบแต่ไม่ใช่ยาสูบพันธุ์ที่เราใช้สูบ
บอกไม่ได้
บอกได้เหรอ
จริงๆเราบอกได้ค่ะชื่อวิทยาศาสตร์คือนิโคเทียนา บาเมียนานะคะมันเป็นพืชกลุ่มที่อยู่ใกล้เคียงกับยาสูบแต่มันเป็นพันธุ์ที่มีปริมาณนิโคตินต่ำนะคะแล้วมันก็จะโตเร็วมีใบเยอะ
ครับ นี่
เนี่ย
อันนี้นะฮะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้โปรตีนเนี่ยผลิตในใบเนี่ยค่ะเราก็เลยพยายามหาพืชที่มันโตได้เร็ว
ครับก็คือสรุปคือเราเอาไอ้เจ้าพันธุกรรมของโควิดเนี่ยนะฮะสารพันธุกรรมเนี่ยฉีดเข้าไปในไอ้ต้นนี้
สารพันธุกรรม ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะไปเหมือนแบบผลิต
ปกติพืช
ผลิตของที่หน้าตาเหมือนโควิด
อ่า
แล้วเสร็จแล้วก็เอามาฉีดพอฉีดเสร็จมันก็จะพอร่างกายนึกว่าตัวเองติดโควิดแต่จริงๆไม่ได้ติดค่ะมีสารที่หน้าตาเหมือนโควิดเข้ามาในร่างกาย
อืม เออ
ก็เลยกลายเป็นวัคซีนไงค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจริงอะค่ะไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเกิดโควิดแล้วจะทำเราทำแพลตฟอร์มเนี้ยมาอาจารย์แป้งทำมา15 ปีแล้ว
เขาทำมา15 ปีแล้ว
ซึ่งอันเนี้ยก็เอาไปทำไอตัวชุดตรวจไปทำโปรตีนที่ทำชุดตรวจ
อ่า
ค่ะคือเราทำเป็นอาจารย์แป้งทำเป็นงานวิจัยมาเรื่อยๆ
ค่ะมันคือเทคนิคการผลิตโปรตีนนะคะโดยที่ใช้พืชเป็นแหล่งผลิตเท่านั้นเองค่ะเพียงแต่ว่าโปรตีนเหล่านี้นะคะมันเป็นโปรตีนที่สามารถเอาไปใช้ได้ในหลายๆอย่างเช่นเอาไปใช้ในชุดตรวจเอาไปใช้เป็นยารักษาโรคเอาไปใช้เป็นวัคซีน
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ถามว่า วันนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการที่จะเอาไอ้เจ้าไอ้ตัวยาที่มันออกมาจากไอ้ต้นไม้อันเนี้ยเอามาเป็นวัคซีนเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ก็ตอนนี้เราทำการทดสอบใน สัตว์ทดลองนะคะในหนูในลิงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วจริงเสร็จไปตั้งแต่เดือนสิงหา
คือออกสกัดมาแล้วเป็นวัคซีนแล้วฉีดแล้วด้วย
คือวัคซีนได้ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะคะคือมีคนถามว่าอาจารย์เพิ่งมาทำหรอบอกไม่ใช่ก็อาจารย์แป้งก็ทีมเราก็คือทำกันมาตั้งแต่เดือนกุมภา
ครับ
แล้วก็ได้วัคซีน prototype มาตั้งแต่กุมภาแล้วก็ test เรื่อยมา
ครับ
ผลในลิงเนี่ยเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เดือนสิงหา
เป็นไงฮะผลในลิง
ผลในลิงก็ผลในหนูในลิงเนี่ยผลกระตุ้นภูมิไม่แตกต่างจากวัคซีนตอนนี้ไฟเซอร์โมเดอร์นาที่เขาใช้กันในสัตว์ทดลองนะพอเทียบกัน
ก็คือมันสามารถกระตุ้นทำให้สัตว์ทดลองที่รับวัคซีนนะคะมันสร้างภูมิคุ้มกันได้
เดี๋ ยวนะใจเย็นคือเอางี้ก่อนใจเย็นนะครับสรุปตอนนี้วัคซีนเนี่ยมีไฟเซอร์ถูกไหมฮะมีอะไรอีกครับ
โอ้ยตอนนี้เยอะมากเลยค่ะ
โอ้เยอะมากนะคะ
เอาไปตัก 2-3 ตัว
ไฟเซอร์โม
เอาของไทยจะใช้
แอสตราเซเนกา
แอสตรานะฮะเป็นแอสตรา
นะคะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีอีกไหมมีตัวอื่น
มีค่ะมีตอนนี้หลายๆหลายๆประเทศทุกประเทศตอนนี้เวียดนามเขาก็ยัง test เลยค่ะ
โอเคแต่ที่แน่ๆของใบยาของเราเนี่ยนะครับที่ใช้ชื่อว่าใบยาแล้วกันนะใบยาของเราเนี่ยทำออกมาเนี่ยผลมันเหมือนไฟเซอร์
ในสัตว์ทดลอง
ในสัตว์ทดลอง
ในสัตว์ทดลองเหมือนไฟเซอร์เลยก็คือของทางอเมริกา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ฉีดเข้าไปในลิงหรือในสัตว์ทดลองคือหนูเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาโควิดฉีดให้มันเหรอ
ยังคือจริงๆเราแผนจะทำ step นั้นนะคะแต่ step แรกที่เราทดสอบค่ะคือเราฉีดวัคซีนของเราเนี่ยเข้าไปในหนูแล้วก็ในลิงนะคะและหลังจากนั้นเราก็ตรวจวัดซีรั่มจากเลือดของสัตว์ทดลองนะคะแล้วเราก็เอาซีรั่มที่เราได้เนี่ยค่ะเอาไปผสมกับไวรัสทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการแล้วเราก็พบว่าซีรั่มเนี่ยมันสามารถยับยั้งการติดเชื้อไวรัสได้นะคะคราวนี้
อืม อืม
step ต่อไปนะคะเราจะต้องทำการทดสอบอย่างที่คุณหนุ่มว่าก็คือการเอาไวรัสฉีดเข้าไปในสัตว์ทดลองแต่ว่าประเด็นก็คือวันนี้เนี่ยนะคะหนูทดลองแบบหนูตัวเล็กๆหนูขาวเนี่ยค่ะมันไม่ติดเชื้อไวรัสโควิดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทดสอบอันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้หนูที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมหรือใช้แฮมสเตอร์ซึ่งเราจะต้องรอแฮมสเตอร์เนี่ยเราต้องมีการสั่งจากต่างประเทศซึ่งวันนี้ใบยาเราสั่งมาประมาณ
อืม อืม
2-3 เดือนแล้วนะคะแต่เรายังไม่ได้สัตว์ทดลองมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ใน
ครับ
plan การทดสอบนะคะเราจะต้องถ้าเราได้แฮมสเตอร์มาค่ะเราก็จะฉีดวัคซีนให้แฮมสเตอร์ก่อนแล้วเราก็จะลองฉีดไวรัสแล้วดูว่ามันสามารถป้องกันสัตว์ทดลองจากการเป็นโรคได้ไหม
แล้วอย่างลิงล่ะฮะ
ลิงตอนนี้เก็บไว้อยู่ค่ะก็ยังเก็บไว้อยู่แล้วก็เดี๋ยว6
อืม
เดือนก็ จะ ฉีดไวรัสเข้าไป ให้เขา
แล้วเขาจะตายไหมถ้าเกิดว่ามันรักษาไม่ได้ แต่มันก็ต้องยอมเพราะมันคือการวิจัย
ใช่ค่ะ ก็ฉีดคือเรารู้นะคะมันก็คือการทำการวิจัยทุกคนก็ทำแบบนี้ก็
อืมอืม
มันเป็นเราแต่ว่า เราก็ต้องมีการทุกอย่างมันมีโปรโตคอลของมันนะคะ
แต่ต้อง จริงๆต้องบอกว่าในลิงอะค่ะเราต้องมันต้องมีการทดลองมามากพอแล้วว่ามันสามารถได้ผลมันถึงจะไปในลิงเพราะปกติ
อ่าครับ ครับครับ คือทุกที่ต้องทำแบบนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่จะใช้กับหนูเล็กๆมากกว่า
ไม่หรอกที่ผมพูดแบบนี้ผมกลัวเดี๋ยวบางคนอาจจะมองว่าโอ้สงสารลิงจังเลยทำไมไปฉีดเข้าเลยแต่สุดท้ายมันคือขั้นตอนในการเป็นกระบวนการ
พัฒนายา
เป็นขั้นตอนปกติใช่
พัฒนายา มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้จริงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะบางเรื่องอาจจะต้องมีการสูญเสีย มันต้องยอมรับเอาพูดตรงๆถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งมนุษย์เองตอนมาฉีดเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอไง
ค่ะ เอาฉีดเราไม่ได้มนุษย์แล้วก็ฉีดแล้วก็ต้องมีการมอนิเตอร์นะคะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราต้องมีการทดสอบในหนูในลิงทดสอบไปไปกลับกลับตอนนี้เราก็มีการทำการทดสอบในหนูตัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อจะดูว่ามันเป็นพิษไหมอย่างเงี้ยค่ะฉีดไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ เอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยมาฉีดในมนุษย์
ใช่ค่ะนั่นคือความสำคัญเพราะว่า
แน่นอนค่ะ
อ่า
วัคซีนมันฉีดให้กับคนที่สุขภาพแข็งแรงเนาะเพราะฉะนั้นคือมันต้องปลอดภัยอ่ะ
ครับ
แล้วก็กระบวนการทดสอบเหล่านี้ค่ะมันเป็นมาตรฐานสากลนะคะแล้ววันนี้เราอยู่ในประเทศไทยก็จะมีอย.เป็นผู้ดูแลมาตรฐานเหล่านี้ซึ่งเราจะต้องทำตามมาตรฐานเลยว่าเขาจะบอกเลยว่าเราต้องทดสอบอะไรมาบ้างก่อนที่จะไปทดสอบในคนได้ไม่ใช่อยู่ๆจะลงไปได้นะคะ
อืม ครับ อันนี้คือทำในนามของจุฬาเลยหรือเปล่าฮะ
ก็จริงๆคือเราสองคนเป็นอาจารย์จุฬา
ครับ
แต่พอดีว่าตอนนี้ค่ะมันมีนโยบายในเรื่องของการที่เราจะทำเป็นเหมือนกับ spin off ออกมาเป็นบริษัทสตาร์ทอัพ
ครับ
เหมือนอย่างออกซฟอร์ดอะค่ะเขาก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเหมือนกันที่เขาทำออกมานะคะออกซฟอร์ดสตาร์ทอัพออกมาแล้วก็แอสตราเซเนกาก็มาซื้อไป
อืม
ใช่ไหมคะของเราก็เหมือนกันเพื่อทำให้มันมีความคล่องตัวในการทำงานวิจัยอะค่ะ
อืม
จุฬาก็สนับสนุนจริงๆเป็นนโยบายของรัฐบาลนะคะในการสนับสนุนให้เราเอางานวิจัยจากหิ้งไปสู่ห้าง
ครับ
คือเอาไปให้ใช้ได้จริงๆอะค่ะ
อืม
ก็เลยตั้งออกมาเป็นบริษัทสตาร์ทอัพซึ่งจริงใบยาค่ะตั้งมา3ปีแล้ว
อืม
ทำมาอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ชุดตรวจโควิดก็ทำในนามใบยา
ใบยาเนี่ยเป็นของจุฬาหรือเปล่า
ใบยาก็เป็นของอาจารย์แป้ง ค่ะ
เป็นของอาจารย์แป้ง
กับบิ๊บ
กับปิ๊บกับอาจารย์ปิ๊บ
ค่ะซึ่งเราเป็นผู้ก่อตั้งกัน
ครับ
ค่ะแล้วก็จุฬาก็มี ส่วนอยู่ในเป็นเราถูกบ่มเพาะโดยCU Innovation Hub
คือพูดง่ายๆจุฬาควบคุมดูแลอยู่
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะเอาง่ายๆจุฬาดูแลอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือใบยาก็คือกำเนิดขึ้นมาคือเป็นเหมือนเป็นบริษัทลูกแหละถูกไหมฮะทีนี้เรามองมุมหนึ่งคือต้องเรียกว่าเป็นเอกชน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นเอกชนทีนี้พอเอกชนเสร็จปุ๊บปัญหามันเกิดคือว่าไปขอบริจาค500
ใช่
บาท1ล้านคน500 ล้านบาท เข้ามาสู่บริษัทใบยา
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะเนี่ยนะหลายคนจะเข้าใจผิดยังไงฮะ
คือคนที่รับบริจาคคือมูลนิธิ CU Enterprise ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
เขาก็เห็นว่าเนี่ย วันนี้มันเป็นเรื่องของโควิดมันเป็นเรื่องของความเร่งด่วนที่มันต้องทำนะคะวันนี้เราบอกว่ามันมีวัคซีนเกิดขึ้นในประเทศไทยในทั่วโลกเต็มไปหมดแล้วแต่เราก็ยังไม่เห็นวัคซีนแม้แต่โดสเดียว
อืม ครับ
ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็เห็นว่าตอนนี้มันมีความหวังก็ทางมูลนิธิ CU Enterprise โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เลยออกมารับบริจาคให้เรานะคะโดยที่เงินไม่ได้เข้าใบยานะคะเข้าไปที่มูลนิธิ
อืม
CU Enterprise แล้วการทดสอบเช่นอย่างนี้ค่ะการทดสอบในลิงใช้เงินทางมูลนิธิก็จะจ่ายเงินให้
อืม
โดยที่เราก็จะเป็นคนให้วัคซีนไป
ครับ
นะคะเราจะต้องมีการปรับปรุงสถานที่ผลิต
อืม
ซึ่งอยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะจะเอาไปฉีดให้คนได้
ครับ
ก็ต้อง ทางมูลนิธิก็จะดูแลในส่วนนั้นนะคะซึ่งก็จะเป็นเหมือนสถานที่ผลิตที่จะตั้งอยู่ในจุฬาก็เกิดเหตุอะไรอย่างนี้ขึ้นอีกก็จะสามารถเอามาทำวัคซีนเอามาทำยาให้กับคนไทยได้
อืม ครับ ทีนี้มีคำถามอันหนึ่ง ผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนสงสัยอันนี้ เรื่องทั้งหมดทำไมไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลทำไมต้องมาเกี่ยวข้องกับเอกชน ทำไมถึงไม่ผลักดันให้ทางรัฐบาลเป็นคนทำ ผมถามแรงไปไหม
คือ
ไม่แรงค่ะเป็นคำถามปกติมากเลยที่เราก็เจอมาแต่เราก็ต้องบอกตรงๆนะคะว่าจริงๆรัฐบาลสนับสนุนในทุกทางวันนี้ค่ะคุณหนุ่มก็จะเห็นว่าวัคซีนเนี่ยมันมีหลายบริษัทมากนะคะแล้วก็ประเทศต่างๆอย่างเช่นอเมริกาเยอรมันมีความพร้อมในการพัฒนาวัคซีนมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเขานำหน้าเราไปอยู่แล้วแน่นอนวันนี้รัฐบาลก็พยายามจะต้องหาวัคซีนมาให้คนไทยได้เร็วที่สุดนั่นคือโจทย์
ผมเข้าใจแต่ทำไมใบยาถึงไม่ไปขอทุนสนับสนุนจากรัฐบาลและให้รัฐบาลจ่ายมา
เราก็ไม่ได้
เอ๊ะก็เออเลย ถึงก็เออเลย
ไม่
เราต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ขอนะคะแล้วก็จริงๆคือวันที่เราเปิดตัวโครงการเนี่ย
ผมขอย้อน
รัฐมนตรีก็มานะคะท่านก็บอกว่าท่านยินดีจะสนับสนุนแต่ว่าวันนี้คือเราก็ยังไม่ได้เงินตรงนั้นนะคะก็เราซึ่งการต้องบอกว่าการวิจัยและพัฒนาวัคซีนมันไม่ได้ใช้เงินแค่500
ท่านอนุทิน
ล้าน
อืม
เนาะไฟเซอร์โมเดอร์นาได้เงินไปเป็นหมื่นล้านนะคะในการที่จะทำให้มันเกิดวัคซีนขึ้น
อืม ครับ
500 ล้านเนี่ยเราพยายามทำภายใต้เงื่อนไขต่างๆที่มีอยู่ให้ได้เร็วที่สุดแล้วนะคะ
อืม
การที่ถ้ามีมาอีกถามว่าเรามันต้องใช้ไหมมันก็ต้องใช้เวลาทดสอบในคนใช้เงินเป็นหลายร้อยล้าน
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เขาก็ถ้าเขาให้เราก็ยินดีไม่ได้จะบอกว่าจะไม่เอานะคะแต่ว่าตรงนี้สำหรับอันนี้สำหรับตัวเองรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนจุฬามองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนอะไรที่มันทำได้นะคะภาคประชาชนถ้ามันมีส่วนร่วมแล้วทำให้มันเกิดวัคซีนได้เร็วขึ้นก็น่าจะเป็นนั่นคือไอเดียที่เริ่มต้นค่ะ
ครับ โอเคนะครับต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะฮะเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดผมเองในสิ่งที่ผมถามไปเนี่ยผมถามเพื่อให้สิ้นสงสัย
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่ามันมีคนตั้งคำถามแบบนี้มาหลายคน
ค่ะ
ผมก็ในฐานะที่เป็นพิธีกรก็ขออนุญาตเอาคำถามที่หลายๆคนสงสัยเนี่ยมาตั้งเป็นคำถามก็อาจจะมีบางคนเขาเข้าใจอยู่แล้วเขาอาจจะมาถามว่าโอ้ไปถามคำถามโง่ๆทำไมขออนุญาตผมขออนุญาต
ค่ะ
ยินดี
จริงๆนะฮะ
ค่ะไม่
ค่ะยินดีเพราะเรารู้สึกว่าจริงๆคือเราก็เข้าใจนะคะว่า
อืม
เราก็มาขอให้ประชาชนช่วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามแบบนี้เราก็อยากจะได้เล่าให้ฟังอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้มีความเจตนาที่ไม่ดีนะคะ
อืม อยากจะตอบอยู่แล้ว ครับผม
ก็อยากจะตอบอยู่แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาผมอยากรู้ว่า500 ล้านบาท จะเอาไปเริ่มทำอะไรบ้างและวันนี้ได้ไปเท่าไหร่แล้วแล้วทัวร์ลงคืออะไรเดี๋ยวกลับมา กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับขออนุญาตเรียนถามแบบนี้ ไม่รู้จะสมควรหรือเปล่าในการถามนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยจุฬาเองเนี่ยก็ขอโทษนะก็มีทรัพย์สินเยอะเหมือนกันถูกไหมครับเก็บค่าบริการจอดรถนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็น่าจะมีเงินในการสนับสนุนโครงการทำไมเราถึงต้องออกมา
คือข้อหนึ่งอะค่ะคนนึกว่าจุฬารวยจริงตอบแทนจุฬาไม่ได้นะคะวันนี้มาในนามของนักวิจัยที่ทำวัคซีนแต่ว่าสำหรับตัวเองรู้สึกว่าคนนึกว่าจุฬารวยจริงๆแล้วเนี่ยจุฬามีพันธกิจหลักก็คือเรื่องของการเรียนการสอนการสร้างการสอนนิสิตอะไรค่ะปริญญาตรีโทเอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆจะเอาเงินตรงนี้มาทำมันก็อาจจะไม่ใช่ตรงกับพันธกิจของเขานะคะแต่เขาก็รู้สึกมันเป็นความเร่งด่วนก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาออกมาช่วยรับบริจาคตรงนี้ให้และช่วยดูแลให้มันมีความโปร่งใส
ฮะ ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็น่าจะดีค่ะ
คือในส่วนในมุมของทางรัฐบาลเองเนี่ยก็คือสนับสนุนไหมฮะกับโครงการของทางใบยา
คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะเขาก็สนับสนุนนะคะการทำนวัตกรรมขึ้นมาอย่างหนึ่งมันไม่ได้ใช้แค่เงิน
อืม
มันใช้เงินองค์ความรู้facility นะคะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีการเข้ามาสนับสนุนในส่วนพวกนั้นนะคะ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันสำหรับเขาเองอะค่ะเขาก็มีหน้าที่ต้องทำให้มีวัคซีนให้กับคนไทยได้ใช้เร็วที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็การที่เขาไปสนับสนุนให้แอสตราเซเนกามาผลิตในประเทศไทยอันนั้นก็เป็นวิธีการสนับสนุนให้เกิดวัคซีนแต่ถามว่ามันจะเพียงพอไหมสำหรับวันนี้คนประชากรโลกมีอยู่
อืม
7,000 ล้านคนนะคะเราไม่รู้ว่าวัคซีนต้องฉีดทุกปีหรือเปล่า
อืม
ยังไงยังไงเนี่ยค่ะใครทำอะไรได้มันควรต้องทำนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลเขาก็ทำในส่วนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราเป็นนักวิจัยเรามีองค์ความรู้เราก็ใช้ในส่วนนี้
โอเคผมเข้าใจแล้วคืออาจารย์บิ๊กอาจารย์แป้งกำลังจะพยายามบอกเรื่องนี้กับผมว่าในมุมของรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็มีส่วนในการที่ต้องไปสนับสนุนของแอสตราซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทหนึ่งที่เขามีการบีดิวกันเอาไว้แล้วถูกไหมครับและตอนเมื่อวานผมได้คุยกับทางรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะฮะท่านสาธิตปิตุเตชะท่านก็บอกมาแบบนี้เหมือนกันว่าตอนนี้กำลังมีการวิจัยกันแล้วก็ร่วมกันทำนะกับทางแอสตรานะครับแต่ในมุมของทางใบยาเองเนี่ยก็มองว่ามันน่าจะมีหนทางอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในการที่ว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีวัคซีนเป็นของคนไทยเองแหมมันก็รู้สึกมันก็น่าจะภูมิใจ
จริงๆพี่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความภูมิใจค่ะมันเป็นเรื่องของความมั่นคง
อืม อืม
สมมุติวันนี้ไวรัสมันกลายพันธุ์วัคซีนที่ทำออกมามันใช้ไม่ได้
อืม
ถ้าเรามีแพลตฟอร์มการผลิตเนี่ยในประเทศไทยครั้งหน้าเราไม่ต้องกลัวเราจะผลิตวัคซีนแบบที่บอกอาจารย์แป้งได้วัคซีนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
ครั้งหน้าเราจะเร็วกว่าเดิม
ครับ
เราได้องค์ความรู้ว่าการจะทำวิจัยและพัฒนายาและวัคซีนไปจนกระทั่งตั้งแต่ต้นน้ำทั้งหมดในประเทศไทยเอง
อืม ครับ
มันทำยังไง
อ่า
อย่างหนึ่งที่อยากจะแบบ เน้นนะคะคือว่าตัวเองอะค่ะแล้วก็จะมีเราเป็นอาจารย์และเป็นนักวิจัยในคณะเภสัช พันธกิจหลักของเราคือการที่เราจะต้องสอนให้นิสิตสามารถออกไปพัฒนายาได้ตัวเองเนี่ยเป็นนักเรียนทุนกระทรวงวิทย์เราได้ทุนรัฐบาลไปเรียนต่อค่ะแล้วเราก็ไปเรียนทางด้านเทคโนโลยีนี้มากลับมาในประเทศไทยเราทำวิจัยแล้วเราก็เชื่อมั่นว่ามันน่าจะทำให้เกิดจริงได้นะคะแล้วเราก็คิดว่าวันนี้ถ้าเกิดเราทำไม่ได้เลยในประเทศอะค่ะแล้วถ้าโรคระบาดแบบโควิดอะคราวนี้เราโชคดีที่มันเกิดทั่วโลกทุกประเทศเขาทำกันเก่งมากเร็วมากเขาแบ่งมาให้เราเราได้ถ้าวันหนึ่งมันเกิดแค่ในประเทศไทย
อืม อืม
หรือเกิดแค่ในแถบประเทศเราอะค่ะ
อืม
แล้วเราทำไม่ได้เราก็ไม่รู้ใครจะมาทำให้เราเราก็เลยคิดว่า
โอ้ที่เดียวมันไม่เกี่ยวกับเขาเขาก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมา
ถูกใช่ไหมคะวันนี้ถ้ามัน
เขาก็แค่ไม่
ทำวัคซีนให้เรา
โควิด
ให้เราไปหาเขาไงคะ
อืม
ถูกไหมคะวันนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราในฐานะทั้งอาจารย์นักวิจัยนะคะได้ทุนรัฐบาลไปเรียนแล้วความรู้ที่เราแบบใช้เงินจ่ายไปเยอะมากเราคิดว่ามันน่าจะทำให้เกิดได้ในประเทศไทยแล้ววันนี้ค่ะการที่เราเริ่มทำแบบนี้นะคะ
อืม
มันทำให้เราทั้งเราเองสองคนนะคะทีมนักวิจัยเด็กๆในบริษัทนิสิตนักศึกษาค่ะได้เรียนรู้ process การพัฒนาวัคซีนตั้งแต่ต้นน้ำเลยจนไปถึงที่เรามุ่งเป้าว่าจะทดสอบในมนุษย์เพราะฉะนั้นวันนี้พอเราเรียนรู้ทางนี้แล้วค่ะถ้าคราวหน้ามันเกิดเรารู้แล้วเราจะต้องไปยังไง
อืม ครับผมถามนิดนึง ผมฟังดูมันก็คือโครงการที่ดีนะ คือโครงการที่ดีเลยนะฮะคือผมฟังแล้วก็ดีแล้วทำไมทัวร์ลง
คือบิว่ามันคงมี message หลายอย่างที่เราพยายามจะสื่อออกไปนะคะว่าเราอยากจะทำวัคซีนจริงๆคือเป้าประสงค์เลยอะเราอยากทำวัคซีนของคนไทย
อืม อืม
แล้วก็ทำให้มันเกิดความมั่นคงทางสุขภาพของประเทศอะคือถ้าเรามีอันเนี้ยอยู่ในประเทศมันก็ดีถูกไหมคะนั่นคือเป้าประสงค์ของเราแต่ทีเนี้ยก็เราก็คิดว่าเราก็ไม่อยากให้ปกติเราคนไปบริจาคเงินเขา
อือฮึ อือฮึ
มันไม่ว่ามันคงมี message หลายอย่างทำให้คนค่อนข้างงง
ครับ ผมบอกเลยอย่าง message ที่เขาบอกมาที่เขาดราม่ากันก็คือว่าสุดท้ายคุณคือเอกชนถึงเวลาเสร็จปุ๊บไปขอเงินบริจาคเข้ามาเงินบริจาคเข้าไปเสร็จปุ๊บทำวัคซีนออกมา500 บาทที่คนไทยเขาบริจาคไปเขาได้อะไร
ค่ะ
หนึ่งแล้วนะฮะสองหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าสำเร็จออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีเงินมหาศาลย้อนกลับมาหา ทางเมืองไทยแต่มันกลับกลายเป็นว่ามาเข้าทางเอกชน ถูกไหมฮะ
จริงๆก็
ซึ่งตรงนี้เอาไปทำอะไรต่อ
ค่ะสองอย่างนะคะวันนี้เนี่ยบริษัทไฟเซอร์โมเดอร์นาก็เป็นเอกชนนะคะถ้าเราซื้อเขาเราก็ให้เงินเขาอยู่ดีนะคะข้อ 1ข้อ2ก็คือ
อืม อืม
มูลนิธิซีเอ็นเตอร์ไพรส์ค่ะเซ็นสัญญากับทางใบยาไฟโตฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะคะบอกว่าถ้าเกิดเขาระดมทุนครั้งนี้ให้เราเขาขอคือ1คือเราต้องขายวัคซีนให้กับคนไทยให้ในราคาต้นทุนที่ทำไมที่หนุ่มบอกว่าทำไมยังต้องขายเพราะว่ายังไงวัคซีนมันมีต้นทุนของการผลิตถูกไหมคะแต่เขาขอให้ขายในราคาต้นทุนให้กับคน
อืม
สำหรับคนไทย
ไทย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตกลง
ต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุนตอนนี้เราคิดว่าประมาณไม่เกิน500 บาทต่อโดส
ไม่เกิน 500 บาทแต่ในมุมของทางฝั่งรัฐบาลก็บอกว่าแอสตราเนี่ย200
อือฮึค่ะ
ซึ่งถ้าเราผลิตได้เยอะๆนะคะแต่ว่าแอสตราก็เป็นส่วนหนึ่งวันนี้ไฟเซอร์ก็เป็นหลักพันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอก
เขาว่าไฟเซอร์600เขาว่า
ก็คือถ้าเราผลิตได้เยอะๆค่ะแล้วต้นทุนมันถูกลงเราก็ขายในราคาต้นทุนถ้าเราผลิตได้ในประเทศอะค่ะ
อืม อือฮึ
เราก็ไม่ต้องให้คนอื่นเขาถูกไหมคะอันนี้คือในความรู้สึกตัวเองนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ทีนี้สุดท้ายถ้าเกิดเราขายได้ต่อไปสำเร็จขายได้เงินกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ย
มันไม่มีกำไรนะขายในราคาต้นทุนเนี่ย
กับวัคซีนโควิดต้องบอกก่อนว่าถ้าวันนี้ค่ะใบยาทำวัคซีนโควิดขายเนี่ยมันไม่มีทางได้กำไรเลยคุณหนุ่ม
อือฮึ
ถ้าเกิดใครที่รู้ทางด้านกระบวนการพัฒนายาและวัคซีนจะรู้นะคะเพราะว่าด้วยต้นทุนและราคาวันนี้ค่ะเราสู้กับบริษัททั่วโลกไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่วันนี้ถ้าถามคือต่อให้ใช่เราอาจจะแพงกว่าแอสตราเซเนกานะคะแต่ว่าวันนี้ถ้ามันทำให้คนไทยจำนวนเพิ่มขึ้นที่สามารถเข้าถึง
อืม ครับ
คนไหนที่มีเงินเพิ่มขึ้นจ่ายได้จ่ายคนไหนมีเงินน้อยหน่อยจ่ายมีหลายแบบให้เลือกก็น่าจะดีกว่าการที่เรา
อืม อืม ไม่มีตัวเลือกเลย
มีแบบเดียวแล้วแถมมีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ
โอเค500 บาทที่บริจาคไปได้อะไรกลับคืนมาบ้าง
อ๋อ ก็จริงๆก็คือสิ่งที่เหมือนเวลาแต่ก่อนนะคะเวลาไปบริจาคเขาบอกว่าได้พระเครื่องนะคะ
อืม
จุฬาเขาก็เลยเหมือนว่ามีของตอบแทนน้ำใจคือแบบว่าเอาไปลดส่วนลดประกันได้นะคะอันหนึ่งอันที่สองก็คือเขาก็บอกว่าในเมื่อ1
อืม
ล้านคนนี้เป็นคนที่ทำให้เราเริ่มต้นได้ก็เหมือนกับได้สิทธิ์ในการที่จะจองซื้อวัคซีนนะคะ 1 ล้านคนแรกนะคะ
อืม อืม
โดยที่ถ้าสมมติว่า มีเกณฑ์ว่าเราควรจะเช่นอย่างในต่างประเทศวันนี้ค่ะเขาบอกต้องฉีดบุคลากรทางการแพทย์ก่อน
ครับ
เราก็ต้องส่งไปฉีดบุคลากรทางการแพทย์ก่อนถูกไหมคะเราจะมาเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมแต่ยังคงยุติธรรมนะคะอันนี้สำหรับตัวเองแต่1
อืม อืม
ล้านคนนี้ถ้าหลังจากที่บุคคลที่มีความเสี่ยงต่างๆได้ฉีดหมดแล้วก็จะได้เป็น1 ล้านคนแรก
ครับ
ที่จะได้สิทธิ์ในการจองซื้อวัคซีน
ผมถามหน่อยที่ใบยาตอนนี้ที่ทำกันอยู่วัคซีนตัวนี้เนี่ยมีต่างประเทศติดต่อเรามาบ้างไหม
ก็มีค่ะมีหลายรูปแบบอะค่ะมีทุกรูปแบบมีบอกว่าให้ไป จริงๆคือบริษัทสตาร์ทอัพแบบนี้ค่ะมันไปอยู่ในสิงคโปร์เต็มไปหมดเลยนะคะ
อือฮึ
แล้วเขาก็แบบสิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นโมเดลที่แบบ
เขาก็ต้องการลงทุนกับเราเอาพูดตรงๆ
ใช่
นะลงทุนเอาเงินให้500 ล้าน1,000 ล้านคุณเอาไปคุณผลิตเสร็จปุ๊บทั้งหมดเนี่ยลิขสิทธิ์เป็นของผมนะ
อืมใช่
คุณก็ได้เงินตรงนี้ไปสุดท้ายผมเอาไปขายเอง
ค่ะ
จบข่าวเรียบร้อยเป็นของเขาแต่ว่าคนไทยคิดออกมา
ขายเท่าไหร่ก็ทำอะไรไม่ได้ใช่
แต่เป้าหมายของเราวันนี้ค่ะในการที่เราตั้งใบยาไฟโตฟาร์มค่ะคุณหนุ่มคือเราสองคนเป็นอาจารย์นะคะเราอยากให้มันเกิดในประเทศนะคะอันนี้คือเป้าแรกที่เราเริ่ม
อืม
เพราะฉะนั้นคือก็คุยกับอาจารย์บิ๊บเหมือนกันนะคะคือแบบถ้าเราไปทำอยู่ในประเทศอื่นล้านโดสแรกหรืออะไรก็ตามก็จะเป็นของคนอื่นมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ
ครับ มีอาจารย์หมอหรือคุณหมอบางท่านหรือหน่วยงานไหนไม่เห็นด้วยไหม
ก็น่าจะมีนะคะ
เหลือบตาบนเลยนะ
ก็น่าจะมี
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่อะค่ะถามว่ามันก็คงมีคนบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้นะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อะค่ะมันไม่มีใครบอกได้ว่าจะสำเร็จ 100% ถูกต้องค่ะแต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำให้เห็นว่ามันได้หรือไม่ได้ถูกไหมคะเราก็จะต้องทดสอบไปนะคะวันที่มันได้คนก็จะเห็นผลการทดลองนั้นแล้วก็เชื่อเองถูกไหมคะ
ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ครับ กดดันไหมฮะ
กดดันดีคะ
ก็ไม่นะคะ
<laughs> ไม่หรอคะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่ค่ะไม่กดดัน
อันนี้กดดันอ่ะ
อ๋อบิ๊บว่ามันความกดดันมันเป็นพลังอะค่ะมันก็ต้องทำอะค่ะคือสำหรับวันนี้แบบครั้งที่แล้วมาแล้วคุณหนุ่มก็ถามคำถามแบบนี้
ครับ
แล้วบิ๊บก็รู้สึกว่าวันนี้ สำหรับตัวเองอะค่ะโควิดคือเมืองมันจะแตกเนาะเหมือนเมืองมันจะแตกเหมือนเดิมนะคะใครทำอะไรได้ก็ต้องทำอะมันก็กดดันอยู่แล้วแต่กดดันจะทำจริงๆทำยาและวัคซีนมันยากอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วจะทำยาและวัคซีนในประเทศไทยทั้งหมดโดยเทคโนโลยีของตัวเองอะค่ะ
อืม อืม
มันยากแน่ๆถามใครก็มีแต่คนบอกเป็นไปไม่ได้
ครับ
แต่สำหรับตัวเองที่บอกว่าไม่กดดันนะคะคุณหนุ่มเพราะจริงๆเราเจอ ด้วยเวลาที่เราทำอะไรใหม่ๆแบบนี้คนก็จะบอกมันเป็นไปไม่ได้ตลอดเวลาเราเจอมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าก็แค่ทำให้เห็นว่าทำได้
ครับ ครับผมถามนิดหนึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าทำออกมาเสร็จคอมพลีททุกอย่างดูรักษาได้ฉีดโทษนะฮะป้องกันได้ต่างๆนานาฉีดได้ใช้ได้จริงหมดแล้ว สิทธิ์เป็นของใคร1รัฐบาล2จุฬา3ใบยา
ของใบยาค่ะ
ของใบยานะฮะ
ใช่ค่ะ
จะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับที่ไหนเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าอาจารย์แป้งก็ทำมา15
ไม่
ปีอ่ะมันก็เป็นงานวิจัยของอาจารย์แป้ง
วันนี้เรากำลังจะบอกว่าใบยา มีความรู้ที่อยากจะทำให้คนไทยแต่ไม่มีเงิน
ใช่
เรามีเงินแล้วเราใช้เงินจนมาถึงการ step ที่เราจบการทดสอบในสัตว์ทดลองมาแล้วเราใช้เงินไปมากพอสมควร
เห็นบอกอาจารย์สองคนลงทุนตัวเองไป
แน่นใช่ค่ะ
เยอะ เละเทะมากเลยตอนนี้เยอะมากแล้ว
ค่ะเพราะว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนเองแบบนี้เพราะเราต้องการความเร็วในงานวิจัยนะคะแล้วเรามันรอไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำอย่างนี้แต่คือพอดี step เนี้ยแล้วจะไปขั้นต่อไปคือจะต้องไปที่ถึงการทดสอบในมนุษย์เนี่ยมันคงเกินกำลัง
เคยขอทางสาธารณสุขไหมเคยขอทุนไหม
ก็เคยขอค่ะ
เป็นไงฮะ
ก็ เคยขอแล้วก็ ตอนในระยะแรกเทคโนโลยีมันใหม่อะค่ะเราก็ยังไม่ได้ตรงในแง่ของงบประมาณในส่วนนั้นนะคะแต่ว่า วันที่เราเปิดโครงการก็ท่านรัฐมนตรีบอกท่านรัฐมนตรีจะสนับสนุนส่วนนี้ให้
แต่ตอนนี้ก็คือยังเงียบอยู่
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปดู
คือมันก็เลยจะเป็นคือกำลังจะบอกว่า คืออย่างที่บอกไปคือเขาอาจจะต้องไปดูเรื่องของแอสตรา ในมุมของเราก็เลยต้องมาระดมทุนก่อนเพื่อที่จะเร่งในการทำ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังรับบริจาคได้ไปเท่าไหร่แล้วฮะ
ก็ยังอีกไกลค่ะจริงๆตอบต้องบอกว่าต้องไปถามทางมูลนิธิ CU Enterprise เพราะเขาเป็นคนรับบริจาคแต่ที่เรารับทราบมาก็คือมันยังอีกไกลค่ะ
โอเคงั้นผมสรุปคุณผู้ชมฟังนะฮะว่าโครงการนี้ทั้งหมดนะฮะเกิดขึ้นจากทางใบยาซึ่งเป็นบริษัทลูกของทางจุฬาใบยานี่คือบริษัทของทั้งอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะในการร่วมกันที่จะทำผลิตวัคซีนขึ้นมาในการ ต่อต้านป้องกันเรื่องของโควิด -19 โดยการที่มีจุฬาเนี่ยนะฮะมาควบคุมดูแลเพราะฉะนั้นทุนเนี่ยก็ต้องเป็นทุนของทั้งสองฝ่ายนี้ของใบยาเองถูกไหมฮะโดยที่ตอนนี้รับบริจาคเงินเข้ามาโดยการผ่านมูลนิธิอีกแห่งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นคนกำกับดูแลในการที่ใช้จ่ายเงินของทางใบยา
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นทางนี้เขาไม่ได้ไปโดยตรง
ไม่ค่ะ
ไม่
ถูกไหมฮะเดี๋ยวอย่าเข้าใจผิดสุดท้ายพอออกมาปุ๊บนะฮะสิทธิบัตรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นของใบยาไม่ได้ตกเป็นของทางภาครัฐหรือไม่ต้องถูกไหมฮะผมเข้าใจถูกนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าต่อไปวันหนึ่งมีบริษัทต่างประเทศมาขอซื้อใบยา
สำหรับวัคซีนโควิดเราตกลงแล้วว่าเราจะขายให้กับคนไทยในราคาต้นทุนคือเราไม่ได้จะเอากำไรนะคะแต่ว่าจริงๆเรามียาวัคซีนตัวอื่นซึ่งตรงนั้นเราบอกว่าถ้าเราทำยาและวัคซีนตัวอื่นได้เนี่ยแล้วเราเกิดกำไร500 ล้านบาทเนี้ยเราจะเอาเงินมาคืนให้กับมูลนิธิ CU Enterprise
ครับ
ค่ะเพื่อให้เกิดนวัตกรรมแบบนี้ในประเทศไทยต่อไป
ซึ่งมูลนิธิ CU Enterprise ก็จะใช้เงินเนี่ยค่ะในการ support สตาร์ทอัพอื่นๆทำให้มันเกิดเทคโนโลยีต่างๆให้มันเป็นจริงได้ในประเทศค่ะ
โอเคสุดท้ายอยากจะประชาสัมพันธ์ยังไงครับสำหรับโครงการนี้
ก็เราต้องการคนเพียง1 ล้านคนนะคะที่จะทำให้เราเกิดวัคซีนโดยคนไทยจริงๆอะค่ะทั้งหมดในต้นน้ำตั้งแต่ต้นน้ำในประเทศไทยก็ถ้าท่านอยากจะร่วมกับเราเป็นทีมไทยแลนด์เนี่ยก็อยากจะให้ท่านเข้าไปที่ www.cuenterprise.co.th นะคะก็จะมี QR code ให้ท่านสามารถใช้ Mobile Banking บริจาคได้นะคะสำหรับเราเองเนี่ยทีมวิจัยก็เราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็สัญญาว่าเงินที่ท่านให้มาค่ะเราจะทำให้คุ้มค่าใช้อย่างคุ้มค่าเพื่อให้เกิดเป็น วัคซีนนะคะแล้วก็องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแท้จริงค่ะ
ครับผมเอาละฮะก็นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางฝั่งของใบยาก็อยากจะฝากไว้นะครับ 500 บาท1ล้านคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฉีดในลิงไปแล้วในสัตว์ทดลองแล้วกันเรียกว่าสัตว์ทดลองกันแล้วกันนะฮะทำในสัตว์ทดลองเรียบร้อยรอ500 ล้านบาทที่ทำอะไรนะทำ
ก็ปรับปรุงสถานที่ผลิตแล้วก็ทำทดสอบในมนุษย์ค่ะ
ทดสอบ
ใช่
แล้วก็อย่างหนึ่งอะค่ะคือโรคอุบัติใหม่เหล่านี้จริงๆเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดมาอีกเมื่อไหร่นะคะสำหรับเราในฐานะนักวิทยาศาสตร์ไทยอะค่ะเราก็อยากจะให้ใช้
ครับ
พัฒนาเทคโนโลยีทำให้มันสามารถเรามีความมั่นคงถ้ามันเกิดโรคอุบัติใหม่คราวหน้า เราน่าจะพึ่งพาตัวเองได้
โครงการนี้ตรวจสอบได้ทั้งหมด
ได้ทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ
ตรวจสอบได้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
อ้าวโอเคนะครับสบายใจขึ้นนะฮะ
ค่ะ
โอเคได้พูดแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้หลายๆคนนั้นช่วยกันอย่าบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลถึงไม่เข้ามาดูแลทำไมต้องเป็นหน้าที่ของประชาชนอะไรเงี้ยมองยังไงเรื่องนี้
<laughs> ค่ะ
โควิด
วันนี้ทำอะไรได้ต้องทำไหมคะ
ทำอะไรได้ต้องทำ
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครนึกว่ามันจะเกิดนะคุณหนุ่มคะวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องช่วยกันหมดอะรัฐบาลเอกชนจับมือทำอะไรได้เราทำนั่น
โอเคงั้นผมบอกงี้แล้วกันรัฐบาลเองอ่ะเขาก็กำลังทำเรื่องของแอสตราก็คือเป็นอีกวัคซีนหนึ่งเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งภาคของประชาชนเขาก็ต้องการที่จะทำให้มันเร็วที่สุดเหมือนกัน
ค่ะ
ก็สองฝั่งถ้ามันแข่งกันหรือทำอะไรพร้อมกันเนี่ยมันมักจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเสมอ
ใช่
เอาอย่างนั้นก็แล้วกัน
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะหลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะคำถามผมทำไมมันรุนแรงเหลือเกินหรือว่าถามแบบนี้ได้ยังไงทำไมเป็นคำถามที่โง่จังเลยผมต้องถามให้สิ้นสงสัยนะฮะขออภัยด้วยขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ